สวัสดีค่ะ พบกับ Aileen Third Eye นะคะ ในวันนี้ไม่ได้มาพยากรณ์ไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นะคะ แต่จะมาพูดถึงลักษณะนิสัยนะคะ โดยทั่วไปนะคะ แล้วก็พูดถึงการงานการเงินความรักนะคะ ของชาวราศีมีนด้วยนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 13 มีนาคมถึง 13 เมษายนนะคะ ซึ่งการพยากรณ์การพูดถึงในครั้งนี้นะคะ เป็นการดูได้ตลอดไปเลยนะคะ คุณสามารถย้อนกลับมารับชมรับฟังได้นะคะ ไม่มีหมดอายุนะคะ เพราะว่าเป็นนิสัยพื้นฐานโดยทั่วไป บางคนอาจจะมีนิสัยที่แตกต่างไปจากนี้ได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีการถูกเลี้ยงดูหรือว่ามีความเชื่อต่างๆใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตนะคะ แต่นี่คือพื้นฐานโดยทั่วไปของชาวราศีมีนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าลักษณะนิสัยพื้นฐานแล้วก็การงานการเงินความรักนะคะ ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ เมื่อพูดถึงธาตุน้ำนะก็จะมีความ แปรปรวนรวนเรได้ง่ายนะคะ และนี่ก็เป็นนิสัยเด่นๆนะคะ ลักษณะนิสัยเด่นๆของชาวราศีมีนค่ะ นั่นคือมีความปวนเปแปรเปลี่ยนได้ง่ายนะคะ บางครั้งเนี่ยถึงขนาดไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่สูงนะคะ มีจินตนาการล้ำเลิศนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ มีน้ำใจ มีเมตตาชอบช่วยเหลือคน แล้วก็เป็นคนที่ขี้สงสารมากนะคะ บางครั้งเนี่ยคือแบบถูกโน้มน้าวใจได้ง่ายไปนะ เพราะว่าคุณเป็นคนธาตุน้ำนะ คือแบบใครจะชักจูงไปไหนก็ค่อนข้างที่จะโดนหลอกได้นะคะ ต้องเหมือนกับ ระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะโดนหลอกไปซะก่อน <laughs> เป็นคนชอบเก็บตัวค่ะ รักสันโดษนะคะ รักสันโดษคือแบบชอบอยู่กับตัวเองนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่นะคะ ชอบความสงบนะคะ ในเรื่องของการงานกันบ้างค่ะการงานของชาวราศีมีนนะคะ จะเหมาะกับอาชีพที่ต้องติดต่อประสานงานนะคะ เพราะเขาเป็นคนอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่แบบมีความละเอียดนะคะ อาจจะเป็นเลขา เป็นผู้ให้ความช่วยเหลือนะคะ หรือว่างานบริการต่างๆเนี่ย ชาวราศีมีนจะทำได้ดีนะคะ รวมไปถึงการไปเป็นเซลล์หรือว่าตัวแทนก็ได้ค่ะ ไปดูในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ การงานการเงินของชาวราศีมีนเนี่ยมักจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางครั้งเนี่ยก็มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากนะคะ เรียกได้ว่ารวยกันเลยทีเดียว แต่บางครั้งก็แบบอยู่ในจุดที่แบบดาวลงไปได้เลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจากชาวราศีมีนค่ะ เวลาเข้าสังคมนะคะ เวลาเจอเพื่อนฝูงนะคะ ก็อาจจะถูกหลอกล่อได้ง่าย คือบางครั้งเนี่ยทำให้คุณเนี่ยใช้เงินมือเติบนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะ จะต้องมีการวางแผนให้ดีในการใช้เงินนะคะ จะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ย คุณจะแบบขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงบางครั้งคือแบบช่วงนี้มีเงินใช้จ่ายมือเติบมากๆเลยนะคะ ใช้เติบไปแป๊บหนึ่งสักพักนะคะ หดไปเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณขาดความยับยั้งชั่งใจนะคะ ความใจดีเป็นเหตุให้คุณเนี่ยอาจจะลำบากได้นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ไปดูในเรื่องของเพื่อนแล้วก็สังคมของชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่แบบ ใจใหญ่ใจดีนะคะ เวลาอยู่กับเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่รักของเพื่อนฝูงนะคะ สามารถเข้าได้กับคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นเลยนะคะ เพราะคุณมีความที่แบบเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะรวยหรือจนเนี่ย คุณไม่ได้จะคบที่แบบจะต้องรวยหรือว่าจะต้องฐานะเท่าเทียมกันกับฉัน ฉันถึงจะเป็นเพื่อนกับเธอนะคะ ไม่ คุณสามารถคบคนได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะคุณเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แต่ก็มักจะถูกทรยศหักหลังนะคะ จากเพื่อนหรือว่าจากสังคมที่คุณอยู่ได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกแต่ตอนต้นว่าคุณเป็นคนที่แบบ ถูกโน้มน้าวใจได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยว่าบางครั้งเขาอาจจะมาในรูปแบบตีสนิทนะคะ ให้ใกล้ชิดกับคุณ ให้แบบคุณไว้ใจสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็หลอกคุณได้นะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันโดนหลอก ฉันโดนหักหลังบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะความเชื่อใจคนง่ายของคุณนั่นแหละค่ะ จะทำให้คุณเนี่ย ตกที่นั่งลำบากในเรื่องของการเงินหรือว่าแบบเสียความรู้สึกเกี่ยวกับการเสียเพื่อนไปได้นะคะ เพราะความไว้ใจนะ ต้องระมัดระวังในการคบเพื่อนด้วยนะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องของคู่ครองหรือว่าคนรักนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีมีนนะคะ มีลักษณะอุปนิสัยอย่างหนึ่งคือมีความขี้น้อยใจค่ะ แต่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยรู้นะ ชาวราศีมีนเขาขี้ใจน้อยนะคะ ขี้น้อยใจนะ โดยเฉพาะกับคนรักนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยก็ชอบทำตัวเป็นแบบแม่สื่อแม่ชัก ทำให้คนอื่นรู้จักกัน ทำให้คนอื่นรักกันนะคะ แล้วคุณเนี่ยก็มักจะได้คู่จากการที่ทำตัวเป็นแม่สื่อแม่ชักนะคะ จากการที่ทำตัวแบบ ไปให้ความช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะคะ แล้วก็มักจะได้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะจีบ ตอนแรกที่ไม่ได้ตั้งใจจะคบนะคะ ก็มาเป็นคู่ครองมาเป็นคู่แท้ของคุณได้นะคะ คือแบบคนใกล้ชิดที่เขารู้จักอุปนิสัยจริงๆของคุณนะคะ แล้วเขาก็จะสามารถแบบ เข้าใจตัวตนของคุณแล้วเขาก็รักคุณนะคะ ก็ได้มาเป็นแฟนได้มาเป็นคู่กันได้นะคะ ด้วยความที่คุณมีความละเอียดรอบคอบเกี่ยวกับคู่ครองคู่รักนะคะ แล้วก็เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ครอบครัวของคุณก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ อะไรที่ตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็สามารถพิมพ์มาแจ้งได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ